รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับ ตัวนี้ auto reverse นะครับกลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดไม่ต้องกลับ ไม่ต้องเอาม้วนออกมากลับนะฮะมัน กลับเองอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ปรับช้าเร็วได้นะใช้งานได้เต็มระบบนะมีลำโพงในตัวนะครับ ลำโพงเป็นตะแกรงเหล็กด้วยนะครับ เป็นยี่ห้อ AIWA โมเดล TP-710 นะครับ ตัวนี้ made in อินโดนีเซียนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบใช้ถ่าน 2 ก้อนถ่านใส่ตรงนี้นะครับ มีช่องเสียบไฟ DC ด้วยนะครับ DC 6 โวลต์ นะครับโร DC 3 โวลต์นะฮะลบในนะฮะอันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับ เวลาใส่ถ่านให้เลื่อนออกนี้นะครับถ่าน ใส่ตั้งลงไปอย่างนี้นะครับ ใช้ถ่าน 2A นะครับ 2 ก้อนนะฮะแนะนำเป็น alkaline นะดีที่สุดนะครับ เวลาใส่เสร็จก็ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับก็จะแน่นมีคำว่า Open ตรงนี้ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะ เป็นรอยหยักของตัวฝาเอาไว้ดึงเข้าดึงออกนะครับ auto reverse นะครับ ตัวนี้มีระบบอัดเสียงตำหนิก็คือเลขเคาน์เตอร์ไม่เดินนะครับหูฟังเสียบปกติมีช่องเสียบไมค์นะครับ มีปุ่มต่างๆ เดี๋ยวอธิบายให้ดูนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะครับ Playbook Record นะทดสอบ 1 2 3 AIWA ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ กอซ้ายกับขวาเต็มระบบนะสายพานใหม่นะฮะตัวนี้นะฮะ
AIWA ทดสอบ1 2 3 ทดสอบ
นะฮะขยับเมื่อกี้ ซ้ายกับขวาเต็มระบบเลย volume อยู่ตรงนี้
ทดสอบ1 2 3 AIWA ทดสอบ1 2 3
นะครับ อันนี้กอขวา นะครับกอซ้าย ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม reverse นะฮะเป็นปุ่ม detect ด้วยมือนะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบ auto reverse ให้นะครับ เวลาม้วนหมดนะเสียงม้วนหมดฝั่งขวานะครับ ก็จะ reverse เองนะครับ สังเกตไฟตรงนี้นะฮะ กด play นะครับ ม้วนหมดปุ๊บกลับนะครับปุ๊บเห็นไหมฮะ เวลากลับมันจะกลับม้วนรอบเดียวนะครับ กลับ auto รอบหนึ่งก็คือหน้า A ไปหน้า B หน้า B จบกับ auto stop นะครับทดสอบอีกรอบนะครับ สังเกตตรงนี้ หมดปุ๊บจะกลับเองนะฮะเนี่ยกลับมาฝั่งนี้ พอหมดฝั่งนี้ปุ๊บ นะฮะ ก็จะ auto stop นะครับ ประมาณนี้นะครับจะทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เข้าซ้ายเข้าขวาระบบปรับเทปเต็มระบบ เวลาซื้อไปให้สังเกตปุ่มนี้นะครับ เนี่ยปุ่มเนี้ย นะถ้าซื้อไปถ้าเสียงมันยานอย่างนี้ ปุ่มนี้มันเลื่อนลง ตามลำดับมันต้องขึ้นแล้วเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะ สถานะไฟแบตที่ครบนะครับ full นี่คือเต็ม อันนี้กลางหมดนะครับ ปุ่มปรับช้าเร็วอยู่ตรงนี้ ปรับช้า ปรับเร็ว นะครับ ไม่ต้องไปจูนในเครื่อง มีปุ่มให้ปรับตรงนี้เลยนะครับ พวกนี้จะเป็นพวกปรับสำหรับเสียงหูฟังนะครับ ปุ่มนี้ปุ่ม pause ซื้อไปสังเกตตัวนี้ด้วย ถ้าขึ้นสีส้มอย่างนี้ แล้วกด play เอ๊ะทำไมมันไม่หมุนนะฮะมาดูตรงนี้ ให้เลื่อนมาด้านซ้ายนะครับ ต้องอยู่ด้านซ้าย ตรงนี้จะเป็น volume นะ มีสายคล้องแขนนะครับ ปรับจูนเสียงคีย์นะไม่ต้องไปปรับในเครื่อง มีตัวปรับตรงนี้ได้เลย นี่ reverse นะครับ
向こうに虹が燃え
กลับม้วน auto reverse A ไป B แล้วก็ auto stop นะครับ กลับม้วนรอบหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆนะครับเนี่ย เวลากลับมาอีกรอบหนึ่งก็เป็น auto stop แหละนะครับ โอเคครับเต็มระบบให้ดูหัวอ่านนะครับ หัวอ่านลูกยางสภาพดีนะ ชอบถามกันมานะครับ กล้องมันซูมได้แค่นี้นะครับ อันนี้หัวอ่านนี่ลูกยาง ถ้ามันไม่ดีมันคงใช้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเคครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ